ครับพี่ม่อนสวัสดีครับ
อ้าว สปาทำ new high เนาะวันนี้
เอาละครับ
เอ้า
พอดีออกไปข้างนอกครับ
เอ้าพี่กำลังจะ
ไม่ไม่ได้ดูตลาดเลย
บอกแปดบาทยี่สิบห้า
ครับ
นะคะ วันนี้ new high ปิด แปดบาทยี่สิบ
อ๋อครับ
อืม
ก็เหมือนเดิมนะครับใครไม่มีก็ก็คงไม่ต้องซื้อราคาเนี้ยนะครับเพราะแล้วมันมัน
ค่ะ ชัดเจนเนาะ
sideway ขึ้นมาเยอะละ คนที่มีก็
ค่ะ
let profit run ไว้นะครับ
อ่า ปล่อยกำไรไปเรื่อยๆเนาะ
ก็ดูดูแนวรับแปดบาทนะครับ
โอ้โห ยังจะให้รับอีก
ไม่ไม่ควร ว่าหมายถึงว่าถ้าหลุดเนี่ยถ้าหลุดแนวรับแปดบาทเนี่ยก็แบ่งขายกำไรออกไปนะครับสำหรับคนที่มีอยู่ครับผม
<laughs> ค่ะ ขาย อ่าดีค่ะดีค่ะ ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้ตลาดหุ้นไทยก็ตกใจเรื่องจีนกันเนาะ
ครับ
แต่ก็เด้งกลับมายืนปิดได้นะคะ
ครับผม ครับ จริงๆเนี่ยโซนนี้อย่างที่บอกจริงๆมันเป็นแนวรับที่ที่นะ
ลบ ค่ะ
บริเวณหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบเนี่ยในเชิง valuation ถือว่า
ใช่ ค่ะ
downside ตรงนี้น่าจะ limit แล้วล่ะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ จริงๆแล้วถ้าจะลงมากกว่านี้ผมว่าต้องเป็นเรื่องเศรษฐกิจภายในนะครับ
ค่ะ
ที่ที่ต้องมีภาพที่ negative มากกว่านี้นะครับตอนนี้คือตลาดกำลังซึมซับปัจจัยลบ
ของ ค่ะค่ะ
นะครับทั้งภายในภายนอกอยู่นะครับผม
แต่คุณเอสคิดว่าตรงนี้พอไหวที่จะสู้ใช่ไหม รับตรงนี้
คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับตั้งแต่ต้นเดือนว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนของตัว
ค่ะ
mid small cap นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าหุ้น mid small cap เนี่ยนะครับจะมีมีภาพที่แข็งแกร่งกว่าเซ็ตนะครับ
ค่ะ
ใครตัว big cap เนี่ยมันมีปัจจัยลบเข้ามานะครับ ตัว
ค่ะ
big cap ถ้าเราดู energy bank นะครับ ไอ ซีที
ค่ะ
เนี่ย sector lead เนี่ยมันต้องเป็น ไอ ซี ที นะครับในในช่วงหนึ่งสองเดือนนี้นะครับ ในแง่ของตัว dividend play นะครับ แล้วก็ในแง่ตัว earning เนี่ยนะครับ ถือว่า
ค่ะ
โดดเด่นกว่าเมื่อเทียบกับตัวหุ้นกลุ่ม energy หรือ bank นะครับ ที่มีปัจจัยกดดันอยู่นะครับผม
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเราดูตัว lead ก็คงดู ADVANC INTUCH นะครับ
ค่ะ
ยังน่าสนใจในการซื้อต่อยอดถ้าเป็นพวก big cap
อืม
ตัวเล็กๆก็ก็เหมือนเดิมนะครับ follow up
ค่ะ ค่ะ
ตัวที่เราแนะนำก็จะเป็นตัว ที วี Thunder นะครับวันนี้ก็ถือว่าปิด high นะครับผม
โอ้โอ้โอ้จะไปถึงไหนเนี่ย
ปิด high ที่สองบาทเก้าสี่อย่างที่บอกไปก็คือแฟร์เราสามบาทสิบนะครับ
โอ้ ก็ทยอยขายสิ
ก็น่าจะมีโอกาส น่าจะมีโอกาสเห็นนะครับ
จะรอหรือว่าจะขายก่อนคะเอส
น่าจะมีโอกาสเห็นกัน จริงๆ มันไม่มีสัญญาณ sell นะครับ ถ้าเราดู
อ๋อ ค่ะค่ะค่ะ
ดูสัญญาณเชิงเทคนิคแล้วก็เรื่องราคาหุ้นมันยังไม่ fully value ด้วย
ค่ะค่ะได้
ฉะนั้นมีอยู่ก็ถือต่อนะครับ
ค่ะ
คนที่จะเข้ามาใหม่ก็ต้องดูจังหวะย่อนะครับ ดูแนวรับบริเวณสองบาทแปดสิบหก
ค่ะ
สองบาทแปดสิบนะครับ เป็นเป็นการย่อซื้อมากกว่านะครับ คนมีอยู่ก็ let profit run ไปนะครับ
ค่ะ ค่ะรอ
เห็นว่าราคาหุ้นในเชิงขาขึ้นเนี่ยมัน
อืม
ดูกราฟ หกสิบ นาทีมันยังแกะเกาะเส้น
ค่ะค่ะ
ห้า วัน สิบ วันพอดีนะครับ
อ๋อ ค่ะก็ตามไป
ถ้าหลุดเส้น สิบวันก็ก็เป็นจังหวะในการแบ่งขายออกมาก่อนครับผม
อ่า ได้ค่ะ อืมอืม
ครับตัวอีกตัวหนึ่งที่เราแนะนำนะครับ
ค่ะ
ตัว Plan B นะครับ วันนี้ก็ปิดลงไปช่องหนึ่งแต่ถือว่าแข็งกว่าตลาดนะครับ
อ่าค่ะ ค่ะ ก็ยังแนะนำต่อใช่ไหมคะ
ครับก็ยังคงแนะนำต่อนะครับแฟร์เราอยู่ที่หกบาทเก้าสิบนะครับ
ค่ะ
จริงๆเมื่อวันเมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ
เออ
มีสัญญาณขึ้นไปทำไฮใหม่ที่หกบาทห้าตังค์แล้วด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วเนี่ยภาพค่อนข้างดีนะครับการไปหกบาทห้าตังค์ไปได้เนี่ยเราคาดหวังที่ระดับหกบาทสามสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าก็เป็นเป้าหมายแรกก่อนนะครับสำหรับคนเล่นรอบนะครับ
อืม ค่ะ
ย่อซื้อแนวรับก็คือห้าบาทแปดสิบนะครับกับห้าบาทเจ็ดสิบนะครับผม
ค่ะ PLANB ค่ะ อ่ะ
ครับผม
แล้วก็ทางด้านฟิวเจอร์ประคองตลาดยังไง เราผ่าน เก้าหกศูนย์ follow เหรอคะ
ครับ อย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานนี้นะครับ ไม่ควรทำอะไรนะครับ เพราะว่า
ค่ะค่ะ
ภาพขาขึ้นมันยังไม่แข็งนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ถามว่า downside ในขาลงเยอะไหมเนี่ยนะครับวันนี้ก็คือมีปัจจัยลบเชิง sentiment ต่างประเทศเข้ามากดดันแต่ว่าเห็นแรง
ค่ะ
panic แล้วนะครับ คือมันไม่ได้เยอะนะครับ
ค่ะค่ะ
ย่อลงมาแล้วถูกดึงกลับนะครับ เพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ เรารอสัญญาณการกลับตัวที่ชัดเจนก่อนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะได้
การ short ตัวนี้ผมว่า downside น้อยนะผมคิดว่า downside ของ ซี ดี ยู เนี่ยน่าจะจำกัดที่บริเวณ เก้าสี่ศูนย์ นะครับ ผมไม่ได้คิดว่าจะลงไป
ค่ะค่ะ
ต่ำกว่านี้นะครับ
ค่ะ
งั้นโดยรวมก็คือรอก่อนนะครับแนวรับ เก้าสี่ศูนย์ แนวต้านดูที่
ค่ะ
เก้าหกศูนย์ เบรก เก้าหกศูนย์ ได้เนี่ยเป็นสัญญาณของการ
ตาม
long นะครับ
ค่ะ อ่ะ
สำหรับเล่น
จ้ะ
reversal pattern ขึ้นไปครับผม
ค่ะ ทองคำราคาเอส
ทองคำ sideway เหมือนเดิมนะครับที่วางในกรอบแนวรับก็หนึ่งหนึ่งหกศูนย์
ค่ะ อืม
นะครับก็ หนึ่งแปดศูนย์ ก็ยังคงไม่ทำอะไรครับ ส่วนกรอบดัชนีวันพรุ่งนี้ผมให้ไว้นะครับที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ นะครับกับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบห้า จุดนะครับแนวรับนะครับบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า กับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ จุดครับ
อืม เอส เอส ไอตัวเซ็ตของ เอส นี้ มองปีนี้เท่าไหร่นะ พี่จำไม่ได้อะ เป้า เป้าเซ็ตอะ
อ๋อคือเป้าเป้าครึ่งหลังนะครับ ก็คือ
ค่ะ
quarter สามเนี่ยผมมอง หนึ่งพันหกร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จะขึ้นไปได้ถึงแค่ไหนนะครับ ขึ้นอยู่ตัวโปรเจกต์ภาครัฐนะครับ
ค่ะ ค่ะ เอส
ในกรอบ quarter สาม แล้วก็เนี่ยมองที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะครับผม
โอ้ เอส เอส รู้เปล่า มีคนชนะ เอส แล้วล่ะ
อ๋อทราบที่เดิมนะครับเขาเขาเขายืนยืนไว้ไทยพาณิชย์
ใคร ใครชนะ ใครใคร ใคร ของ เอส ใคร
ไทยพาณิชย์ใช่ไหมครับ
นั่นแหละ นั่นแหละ
เขายืนไว้ที่เดิมนะครับก็
พันแปดอ่ะ
จริงๆเคยคุยกันตั้งแต่รอบก่อนแหละเขาเขาก็ยืนยันที่เดิมแต่ว่าของผมเนี่ยปรับลงนิดนึงนะครับ
โอ้ ค่ะค่ะ
ตัวเลขต้นปีเราวางไว้ที่ หนึ่งเจ็ดห้าเจ็ด แต่ว่าตอนหลังเนี่ย earning ของตลาดมันมันไม่ถึงอะนะครับ
อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าทะลุกว่าที่ตั้งไว้ก็ถือว่าดีเนาะ อะไรเงี้ย
ครับก็คือจริงๆขึ้นไปเลเวล
ค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ ก็ถือว่าดีมากๆแล้วนะครับ
ค่ะ
ต้องบอกเลยนะครับผมครับ
ค่ะค่ะแต่ถ้าทะลุไปพันเจ็ดพันแปดก็สุดยอด
ก็เป็นก็ happy ไปสำหรับปีนี้นะครับ ก็รอลุ้นโปรเจกต์ภาครัฐนะครับ
ค่ะ
จะเป็นตัวที่กระตุ้น
ค่ะ
upside ตลาดครับผม
ได้ค่ะ ทางฝั่งโนมูระขอบคุณนะคะ
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะ ฝั่งโนมูระกับ